หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งกองเนี่ยนะทุกคนล้านหนึ่งบอกเลยว่าคุณแม่ไม่เคยจับเงินเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะบอกเลยว่าวันนี้การจะได้เงินล้านของแม่เนี่ยไม่ง่ายนะคะทุกคนเพราะว่าดิฉันกว่าจะหาเงินล้านให้ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะทุกคน ดูนะว่าจะหาเจอไหม
หาให้เจอถ้าหาไม่เจอน้องลิฟนะ
เออโอ้ยไม่ต้องซื้อหวยเนี่ยยิ่งกว่าถูกหวยอีกบอกเลย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตอนนี้เนี่ยเป็นกลางเดือนพฤษภานะคะแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเมื่อกลางเดือนที่แล้ววันที่สิบห้าเมษายนนะคะเป็นวันเกิดแม่ตาเองแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันติดช่วงโควิดต่างๆช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบว่าต้องกักกันตัวอย่างเข้มงวดเลยนะแล้วคือตาก็ไม่ได้เจอแม่แม่ก็อยู่บ้านอย่างหนึ่งไอ้ตาก็อยู่บ้านกับแฟนอะไรเงี้ยตาจริงจังกับการกักตัวมากเลยนะแล้วเราก็แบบวันเกิดแม่ปกติก็อาจจะมีแบบนิดหน่อยให้ของขวัญให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ปีนี้เราไม่ได้ให้อะไรเลยค่ะแล้วก็ล่าสุดตอนนี้นะคะเราเนี่ยกำลังจะไปหาแม่เพราะว่าก็ไม่ได้เจอกันนานแล้ววันนี้เราเตรียมเตรียมของขวัญไว้ให้นางนะคะไม่ใช่ของขวัญเล็กๆค่ะทุกคนนี่จะให้ดูนี่ของขวัญเยอะมากค่ะโอ้โห เรียกว่าเยอะมากบอกเลยว่าคุณแม่ต้องแบบยิ้มแก้มปิแน่นอนนะคะนี่ให้ดูหนึ่งก้อนเนี่ยนะคะหนึ่งแสนบาทเรามีทั้งหมดกี่ก้อนเนี่ยนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทั้งกองเนี่ยนะทุกคนล้านหนึ่งบอกเลยว่าคุณแม่ไม่เคยจับเงินเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะแม่ตาเนี่ยปีผ่านๆมาที่ให้เต็มที่สุดก็คือแสนหนึ่งล่าสุดเนี่ยไม่ใช่ว่าเปย์แม่หรืออะไรนะแต่ว่าเขาไปดูที่ไว้แล้วเขาอยากซื้อที่แล้วเขาก็พูดไว้นานมากแล้วนะแล้วเขาก็แบบว่าเก็บเงินเนี่ยเวลาตาโอนเงินให้อะไรเงี้ยเขาก็จะเก็บเงินไว้ซื้อที่แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ที่เขาจะซื้อกี่แสนกี่ล้านเราก็ไม่รู้นะแต่บอกเลยว่าวันนี้การจะได้เงินล้านของแม่เนี่ยไม่ง่ายนะคะทุกคนเพราะว่าดิฉันกว่าจะหาเงินล้านให้ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปแกล้งแม่ด้วยกันเอาเงินล้านไปซ่อนค่ะแล้วดูนะคะว่าคุณหนูกันแม่ชื่อหนูกันคุณหนูกันเขาจะหาเจอครบล้านไหมถ้าเขาหาเจอแค่ไม่กี่แสนเขาก็ได้แค่นั้นอันไหนเขาหาไม่เจอเขาก็ไม่ต้องได้นะคะมาดูกันนะคะว่าวันนี้แม่ดิฉันจะได้เงินล้านหรือเปล่าตอนนี้เราเก็บก่อนเดี๋ยวเราจะขับรถนะคะแล้วก็ไปเจอแม่ที่บ้านเพราะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมว่าเดี๋ยวจะไปเช็คของขนตรงขนตาของเข้าแล้วไงแล้วแต่ก็ต้องไปเช็คเดี๋ยวพอไปถึงปุ๊บเราก็จะทำเป็นแบบสุขสันต์วันเกิดนะแม่อ่าแกก็จะดีใจละหนึ่งแน่แล้วเราก็จะบอกจริงๆไม่ได้มีแค่นี้นะมีอีกแต่ว่าหาเอาเองนะอยู่ในบ้านนี่แหละซ่อนอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณหนูกันแกจะหาเจอหรือเปล่าอ่ะไปพวกเรา อันนี้คือสวนของบ้านแม่นะคะ
เนี่ย
ได้กินแล้วอ่ะ ของไอตายังไม่ได้กินเลยอ่ะ อันนี้คือโหระพาเหรอเนี่ย
ใช่โหระพา
มันกินได้ยังเนี่ยมันโตแล้วอ่ะ
มันกินได้แล้วถ้าจะใช้
ของหนูโดนพายุเข้าไปสองรอบ หนูโปรยไปสองรอบอ่ะ ไหนจะหอยทากกินอีกพายุเข้าหนูก็เลยเก็บเลยอ่ะ โอ้โห นี่ทุกคนมาดูบ้านดิฉันกลายเป็นสวนแล้วค่ะ ทุเรียนก็มีค่ะ โอ้โห ถามว่าใครจะปอกเนี่ยแม่ ส้มโอหนูก็ปอกเป็นชั่วโมงกว่าจะได้กิน ไม่ซื้อเป็นเนื้อค่ะ ซื้อเป็นลูกงงเขามากเลยเนี่ยประหนึ่งว่าปอกเป็นแล้วค่ะ อ๋อ อย่างนี้คือมันยังขาวอยู่ อันนี้ทุเรียนอะไรอ่ะแม่
หมอนทอง
ไปแม่เข้าบ้านกัน อันนี้เป็นขนตะปอมแม่เหล็กนะคะ ซึ่งของมันมาแล้วแต่ว่าไอตาเอามาพักไว้ที่บ้านก่อนที่จะไปที่โกดัง เพราะว่าไอตาจะต้องเช็คดูทุกกล่องว่ามันไม่มีชำรุดไม่มีอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าเผื่อแบบถ้าเกิดมันอาจจะแปะสติกเกอร์ผิดหรือทำอะไรผิดอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเราก็เช็คกล่องนี่อู้ เยอะมากทุกคนล็อตนี้ของมาเยอะมาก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 เลยนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมทักไลน์ แอทไอตาลาเชสหรือว่าเข้าไปดูใน ไอ จี แอทไอตาลาเชสได้เลยนะคะล็อตนี้สวยมากแล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะมีเบอร์ใหม่เบอร์สี่ที่สวยบางเบาเป็นธรรมชาติใครที่ request แบบว่าเบาๆมาติดได้ทุกวันอะไรอย่างนี้นี่เยอะแยะมากทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องแกะดูทั้งหมดเลยทุกชิ้นเลยเราจะต้องผ่านการ คิว ซี เพราะว่าเราจะไม่ปล่อยให้บางที่มันมีแบบนานๆอ่ะกล่องสองกล่องสามกล่องที่แบบมีชำรุดหรืออะไรเงี้ยเราจะได้เตรียมพร้อมตอนนี้นะคะทุกคนเราหลอกล่อแม่ให้ไปเช็คขนตาแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสองของบ้านนะคะ <laughs> เราจะเอาเงินเนี่ยมาซ่อนตามที่ต่างๆของบ้านมันมีสิบก้อนใช่ไหมเราจะให้เขาก้อนหนึ่งแล้วก็อีกเก้าก้อนเราก็จะซ่อนนะคะ วางเลย ดูนะว่าจะหาเจอไหมขึ้นไปชั้นสามต่อชั้นสองเนี่ยจะเป็นห้องแม่แล้วก็ห้องดูทีวีชั้นสามเนี่ยจะเป็นห้องไอตาที่ไม่ค่อยได้มานอน แอบให้เนียนแอบให้เนียน นี่ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานไอตานะคะอันนี้เราจะแอบวางไว้บนโต๊ะแบบโต๊ะทำงานแบบอย่างนี้เลยเจอไม่เจอเจอไม่เจอ รูปรับปริญญาของดิฉันนะคะเรียนจบมาได้ก็เพราะแม่ถ้าไม่มีแม่ก็คงไม่มีเงินมันเด๋อชิบหายเลยดูหน้ามันดิดูหน้ามันมันมีเหนียงด้วยโรงงานเช็คคุณภาพขนตาค่ะเป็นไงคะคุณแม่โอ้โหเยอะมากล็อตนี้เยอะมากแม่หนูสั่งมาเยอะเพราะว่าลูกค้าแบบสั่งเยอะมากเนี่ยของยังไม่ทันมาลูกค้าสั่งจองไปแล้วหกร้อยออเดอร์อะเรียกว่าของหมดกลางอากาศอะ
พนักงานพนักงาน เหรอสาธุสาธุรวยๆเฮงๆ
วันเกิดก็ไม่ได้กินเลี้ยงหรอพี่แต๋วได้มาปะวันเกิด
ไม่มาพวกนี้มันทอดทิ้งแม่มันไม่มาเลยอุตส่าห์หนูส่งของมาให้กินมันไม่มากินแม่กินกันสองคน
อดกินเลยสิ
คน
วันเกิดปีนี้เหี่ยวแห้งเนาะ
เหี่ยวแห้งเพื่อนฝูงทิ้งหมด มันมันอ้างว่าโควิด
แหมก็มันโควิดเนาะเหงาอะสิวันเกิดไม่มีใครมาอ่ะมีของขวัญวันเกิดให้ไม่มีเอ้ยไม่ไหว
แบบนี้หรือเปล่า เอาไม่ของ
มีของขวัญวันเกิดมาให้นะจ๊ะ
รู้สึกว่าตกมาถูกวันนะเนี่ย
เดี๋ยว
พี่อายแม่บอกว่าไม่ได้ซื้อหวยเลยงวดนี้
จริงเหรอ
โอ้ไม่ได้เลย
โอ๊ยไม่ต้องซื้อหวยเนี่ย ยิ่งกว่าถูกหวยอีกบอกเลยอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แต่คุณแม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ เอาไปห้าสิบบาท อ่ะของขวัญวันเกิดคุณแม่ค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไหนนับดูซิว่ามันมันกี่บาท
แต่น้ำไม่ไหววะ
โอ้มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ นับก่อนนับก่อนดูดิว่าก้อนหนึ่งมันกี่บาท
หนึ่งแสน
อ้าวทำไมรู้รู้ดีขึ้นมาเลยนะ รู้อ๋อเขาเขียนเหรอหนึ่งแสนพอไหม
พอไหมแต๋ว
โอ้โห วันเกิดแม่แต่พี่แต๋วไม่พอแสนบาทเนี่ยพอไหม
แต่เราว่าไม่พอเนาะตั้งห้าสิบเนาะ
ปีที่เราได้ โอ้โห ปีที่เราได้กี่แสน ได้สองแสน ปีนี้หนึ่งแสนพอไหม
ไม่พอ
แต่มันหมดกระเป๋าแล้วเนี่ยแม่มันหมดแล้วมันไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วจ้า
มันต้องมีใช่ไหมแต๋วมันจะลดน้อยถอยลงได้ไง
รู้ดีรู้จะบอกว่าจริงๆอ่ะมีหลายก้อนแต่หนูเอาไปซ่อนไว้บนบ้าน
อ้าวมีอย่างนี้อีก
แม่ต้องขึ้นไปหาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปหาเนาะทำงานเสร็จเดี๋ยวคืนนี้เราต้องนอน
แต่หาตอนนี้เลยหาตอนนี้เลย
หาเลยแม่
เอาตอนนี้
หาตอนนี้เลย
ไปพี่ไอ
เลยเหรอ
มีหลายก้อนแล้วถ้าแม่หาเจอกี่ก้อนแม่ก็เอาไปเลยแม่หาเจอไม่หมดที่เหลือหนูรีบคืน
เขาถึงรีบขึ้นบ้านไปก่อน
อาอาอา ไปแจ๋วมาช่วยกัน
พี่ไอ พี่ไอไม่บอกโซนเหรอโซนไหน
โซนไหนมั่ง
ชั้นสองชั้นสามบอกแค่นี้ ทางบ้านก็มีแค่นี้
บ้านหนึ่งมีสามชั้นแต่เขาบอกว่าเขาซ่อนไว้ตั้งสองชั้นสามทำไงดี
มีชั้นสองกับชั้นสาม บอกเลยว่ามีหลายก้อนไปเดี๋ยวเราขึ้นไปหากัน
เอากันนะ
พอบอกว่าต้องหาตอนนี้รีบวิ่งเลยนะรีบวิ่งเลยนะ
แม่
แอบไว้ในผ้าห่มเราหรือเปล่าวะ
ชั้นสองมี
สติ๊ก
ห้องนี้มีห้องนี้มีเยอะเลย
โอ้ แต๋วเจอแล้วหนึ่งอัน นี่
ของปลอมหรือเปล่าแม่
เออแม่
ปลอมเปล่า
ดูก่อนดูก่อน
เอาขึ้นมาดู
เฮ้ย
ของ
ปลอมแน่ๆเลยแต๋ว
อ๋อ
แม่ต้องรีบหานะมันเยอะนะแม่ไม่ใช่อันเดียว
มันไม่ได้มีก้อนสองก้อนนะแม่ โคตรวุ่นวาย โคตรวุ่นวาย มันไม่ได้มีแต่โซฟา มันมีตรงอื่นด้วยแม่ลองหาดูเลยเปิดอะไรตู้เตอร์เปิดดูเลยมีเปล่า
แม่จะเป็นลมก่อน
มันรกอ่ะ
เอ้าแม่ แม่เปิดเจอแล้ว
โอ้
เปิดเจอแล้วไม่เห็นอีก
ไม่เห็นอยู่ตรงนี้
เปิดแล้วยังไม่เห็นอีก
เปิดเปิดเจอแล้วยังจะปิดอีกอ่ะ
ดูดีๆดินั่นไง
แต่มึงดูสิมันแท้หรือเปล่า
มันแท้สิจะไปเอา
เอาดูดิ
อัน
แบงค์ปลอมมาหลอกทำไม
เออดูดิ
อันนี้เป็นคนเก็บ
เอาถือไว้ก่อนเอาถือไว้ก่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดตู้แล้ว
ตรงนี้ไม่มี
แม่ลองดูแถวๆนี้
ไม่ นี่
มีอีก มีอีกเยอะบอกเลยขึ้นไปชั้นสามเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสามกันนะคะ
ไปไปไปเร็ว
บอกเลยว่าชั้นสามเนี่ยมีเยอะกว่านี้อีก นี
โอ้
่
หนึ่งแล้ว
ชัดเจนเลยจ้า
ได้หนึ่งแล
ไหนโช้ว์หน่อย
ว
โชว์กล้องหน่อย นี่ ของจริงปะเนี่ย
เออแต่ว่าแกดูดีๆนะต้องเอาไปส่องไฟเปล่าเนี่ย
มีอีก มีอีก ห้องนี้มีอีก
เดี๋ยว
หาเลย
ห้องนี้มีอีกเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ตรงนี้อีกหนึ่
อืม
งตาดีนะเนี่ยเริ่มจะตาดีแล้วเนี่ย
เริ่มหาไวขึ้นนะเนี่ย
เริ่ม
เริ่ม เริ่ม เริ่มเก่ง เริ่มเก่งเปิด
เราต้องเปิดทุกเกตแต๋ว
หาให้เจอนะหาไม่เจอน้องลิฟนะ
เออแต๋วมึงมา
เออ
โอ้
ช่วยเลยนะไอ้ยา
เออ
อยู่ตรงนี้อีกตรงนี้
เกือบจะไม่ได้เปิดตู้นี้แล้วนะ ถ้าเหนื่อยก็พอเดี๋ยวที่เหลือหนูเอากลับบ้าน
เอาไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ไม่เหนื่อย ไม่เป็นไรไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยหมดหรือยัง
หนูว่าห้องนี้หมดแล้ว มีห้องนอนดูซิห้องนอนมันมีตรงไหนบ้างเนี่ย
นะมีห้องนอน นี่
เกือบปิดแล้วนะ เมื่อกี้เปิดมาเกือบปิดแล้วนะ ใส่ไว้ลึกไปหน่อยหาไม่เจอ อีกก้อนหนึ่ง
อีกอันหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอีกอันหนึ่งมันไปไหนวะแต๋ว
ก้อนสุดท้าย
มันน่าจะอยู่แถวนี้ปะนั่น
<laughs> พร้อมแล้วค่ะ เย้
ที่คิดว่ามันอยู่ตรงนี้เพราะเห็นผ้าปูที่นอนมันไม่เหมือนที่เราปูไว้
โอ้โห รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ปูไว้แบบไหน
องศาเท่านี้ไปเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่าร้อน
ใช่ ใช่
โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยของแท้ปะเนี่ย
โอ้โห ไอแต๋วไปเอาไฟมา ส่องดูสิ
อ่ะนับนับนับทีละก้อนอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ ห้า
หก
หกโอ้ยล้นมือถือไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวหนูเอากลับ
แปดเก้าหอบก่อนหอบก่อน
แปดเก้า อ่ะอ่ะงั้นอันนี้เอากลับนะ
อ๋อไม่ได้ สิบ
เออหนึ่งล้านบาทค่ะ
หนึ่งล้านบาทค่ะ
เย้ตบมือหน่อย
ไม่มีมือตบขอบคุณลูกสาว
เออ
เอาของขวัญวันเกิดมาให้ขอให้หนูเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดไปนะลูกนะ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
กิจการรุ่งเรือง
อืม
ก้าวหน้า
ขอให้แม่อายุยืนนานสุขภาพดีอยู่กับลูกตลอดไปจ้า
จ้า
ปีนี้ได้ล้านหนึ่งนะ
ปีหน้าจะต้องได้เท่าไหร่แต่เราวาดหวังไว้ก่อนปีหน้าต้องร้อยล้าน
โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
ร้อยล้านร้อยล้านขอให้ลูกสาวรวยร้อยล้านปีหน้าจ้า
ขอบคุณค่ะเพื่อที่แม่ก็จะได้ด้วย
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ว่าอะไรคือตัวเองก็จะได้ด้วย
ถูกต้อง
อันนี้จะจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ย
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
ก็คงไม่ได้ใช้อะไร
มีแผนจะซื้ออะไรไหม
ไม่
ได้
ซื้อบ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่อยู่คนเดียวแม่งเลย
เดี๋ยวเราให้
คุณนายสวัสดีค่ะ
นี่ไงแม่หวย
ยิ่งกระถูกหวยอีกนะน้องออย
บอกแล้วว่ามีลูกดียิ่งกว่าถูกหวยอีกค่ะ
เออ
แล้วแต่แม่จะพิจารณาใช้เลยแต่ห้ามเอาไปเล่นไพ่
อืมอืมอืม
คือจะเอาไปใช้อะไรก็แล้วแต่แต่อย่าเอาไปทำอะไรผิดกฎหมายเพราะหนูขี้เกียจจะไปประกันตัว
ยิ้มแล้วปากกว้างเลยแต๋ว
มามาพี่แต๋ว
เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
ค่ะขอบคุณพี่แต๋วมากๆนะมาช่วยงานตลอดนี่นะคะก็เป็นวันเกิดแม่ปีนี้ตอนแรกแม่ปีนี้วันเกิดฉลองอะไรแบบอุ้ยเหงามากไม่มีใครมานั่นนี่นั่นนี่เป็นไงล่ะวันเกิดปีนี้ดีไหม
จ้าไม่เป็นไร
ดีดีกว่าทุกปีเลยนะ
ดีกว่าทุกปีเลยนะดีกว่าดีกว่าได้กินเค้กอีกนะ
ใช่ใช่
เอาอันนี้กับเอาเค้กเอาเอาไหนดีกว่า
แม่เอาสองอย่างเนาะเค้กด้วย
โอ้ เค้กก็จะเอา
จัดการงานนี้ให้เสร็จเดี๋ยวก็มีเซอร์ไพรส์เออโอเค
ได้นี่แม่ก็ช่วยเช็คของขนตาต่างๆนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แวะมาดูวิดีโอนี้กันนะคะหวังว่าจะสนุกสนานกับการที่แม่วิ่งทั่วบ้านเหนื่อยไหมแม่
ไม่เหนื่อยอะ
ได้เงินมันไม่เหนื่อยหรอกแต่ถ้าให้วิ่งเฉยๆไม่ได้เงินมันเหนื่อย
ใช่ อาจจะปวดขา
แต่ตอนนี้หายปวดขาแล้วเหรอ
หายนิดหายหายหาย
ขานี่หายปวดเลยนะ
หายปวดเลย
เลิกไม่บ่นเลยนะ
ไม่บ่นค่ะ
เออได้เงินล้านแล้วไปละทุกคนบ๊ายบา
อ่า บ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.